สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับวันนี้ก็วันดีเลิกงานยามดีลูกค้ามารับรถผมขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงบ้างประทับใจไหมครับได้รับรถตามความต้องการไหมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมประทับใจมากครับทางร้านบริการดีครับทางเฮียเจ้าของเต็นท์บริการดีมากครับผม
ครับผม
แถมยังมีอั่งเปาให้ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วย
นะครับเฮงๆต้อนรับตรุษจีนครับผมลูกค้ารู้จักทางเต็นท์ยีนของเราได้ยังไงครับ
ครับผม คือเราขับรถทำงานอยู่เส้นนี้อยู่แล้วครับก็คือผ่านมาแล้วก็คือเจอรถก็คือสวยถูกใจ
อืมครับผม ได้ครับ
ก็แวะเข้ามาก็คือบริการดีครับประทับใจ
อยากให้ลูกค้าฝากถึงลูกค้าทางบ้านที่อยาก ได้รถมือสองไว้ใช้งานรถบ้านแท้100% นิดนึงครับผม
อืม ครับถ้าเกิดว่าอยากได้รถบ้านหรือว่ารถอะไรอย่างเงี้ยครับมาติดต่อที่เต็นท์นี้ได้นะครับทางเต็นท์เขาบริการดีมากก็คือทางเฮียเนี่ยแนะนำดีมากมีรับประกัน รถไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ยครับเขามีรับประกันดีมาก
ครับผม
บริการหลังการขายดีครับ
ได้ครับยังไงก็วันนี้กราบขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ให้เราได้ดูแลและบริการครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร